โอเคครับวันนี้ก็มาอยู่ช่องม้าม่วงปั่นสล็อตนะทุกคนวันนี้ม้าม่วงก็จะพาเพื่อนมาเล่นเกม Treasure of Aztec นะทุกคนก็สาวถ้ำของเรานั่นเองนะคือตอนนี้สาวถ้ำนี่คือหวานใจม้าม่วงเลยนะทุกคนนะคือ ชอบมากๆนะทุกคนเดี๋ยวนี้นี่คือเล่นแต่สาวถ้ำแล้วไม่รู้จะไปไหนเหมือนกันเพราะว่ามันแตกไง คือแตกไม่พักเลยไงทุกคนเล่นอยู่อย่างนั้นนะก็ไปลุยกันเลยแล้วกันนะทุกคนนะไป วันนี้ม้าม่วงก็พกทุนมาอยู่ที่110นะทุกคนนะก็ทุนเราอยู่ที่110 bet 3 บาท auto ไปเช่นเคยนะทุกคนแล้วก็กดเทอร์โบไปเลยนะ สาวถ้ำหวานใจม้าม่วงนะทุกคนชอบจริงๆคือเธอแตกดีจริงๆนะ ใครจะไม่เล่นไม่ได้แล้วนะทุกคนจังหวะนี้สาวถ้ำ PG นั่นเองนะ ใครจะชอบไม่ชอบไม่รู้แต่คือม้าม่วงนี่ ให้โนหนึ่งเลยแล้วกันตอนเนี้ยสาวถ้ำอ่ะทุกคน จะบอกว่าแตกดีสุดๆเลยนะช่วงนี้นี่คือ ยอม เข้ามาทีไรก็คือกลับไปได้กำไรตลอดนะทุกคนนะ สาวถ้ำอุ๊ยนี่ไงนี่ไงของจริงเข้าไปแล้ว free game มาแล้วทุกคน free game ครั้งแรกของเรานะสาวถ้ำ PG มาดูกันนะทุกคน bet 3 บาทนะตอนนี้ เรา มีอยู่60อุ้ยสวยไหลไปทุกคน ไหลไปเก็บคูณไปเพื่อนเก็บคูณไปเพื่อนเคช่องแรกได้ไหม เคช่องแรกได้ไหม โอเคไม่เป็นไร คูณ12เลยนะทุกคนจังหวะนี้มา87 บาท ไหลยับอะไหลคูณ12อะ ไอ้ฟ้าจ่ายต่อ ช็อตนี้น่าจะไม่ไหลแหละ สาวถ้ำ PG มี J ช่อง3ไหมเพื่อนมาได้ไหมเพื่อน J ช่อง3โอ้โห สาวถ้ำอีก4หมุนนะทุกคนนะมา ดูดิจะได้เท่าไหร่อุ๊ยฟรีในฟรีไปเลยไหมล่ะ เอาฟรีในฟรีไปเลยไหมล่ะเพื่อน เฮ้ย โอ้ไม่ได้แล้วมั้งเนี่ยอย่างเงี้ย ตามสภาพนะทุกคน ไอ้ทองจ่ายอุ้ยช็อตนี้เจจ่ายต่อสวย โอ้โห ไอ้ทองมันแพงนะทุกคน มานิดเดียว182เลยนะทุกคนนะ แล้วคูณเราเยอะด้วยไงไม่ใช่อะไรหรอกโอเค เปิดแรกนะเข้า free game สาวถ้ำได้มา328 บาทนะทุกคนก็แจมอยู่ทุกคนเฮ้ย อย่าบอกนะ ออกมาแล้วเข้าต่อเลยไหมล่ะเพื่อนเอ้ย <laughs> มาจริงนะทุกคนโอ้โหสาวถ้ำนี่คือก็น่าจะรักม้าม่วงเหมือนกันนะทุกคนนะ โอ้ ของจริงสาวถ้ำอ่ะ สาวถ้ำPGอ่ะทุกคน ช่วงนี้นี่เธอมาแรงจริงๆนะ อะไรก็หยุดไม่อยู่แล้วทุกคน มากี่ทีกี่ทีก็แตกมากี่ทีก็ได้อะไรติดไม้ติดมือไปตลอดนะทุกคนนะ คิวจ่ายสวย มีอะไรจะต่อไหมเพื่อนไอ้เขียวช่องแรกได้ไหม โอ้โห สี่หมุนอุ้ยไอ้แดงอู้ <laughs> อย่างนี้ทุกคนอย่างนี้ก็ได้เลิกดิโอ้โห ขึ้น 1,200 แล้วนะทุกคนนะโอ้โหจบเลยทุกคน เกมไวว่ะเพื่อนๆสาวถ้ำโอ้โหคือว่าชมไว้เยอะก็คือจัดให้เลยว่างั้นเอาไปเลยแบบไวๆพกมา110นะทุกคนขึ้น 1,300 แล้วนะทุกคนนะตอนนี้ใครจะอยู่ก็อยู่มาม่วงไม่อยู่แล้วนะทุกคนนะ โอ้โหเอาเรื่องจริงๆสาวถ้ำของเรานะ โอ้โหไอแดงนะช็อตไอแดงเลยทุกคน เอาเรื่อง955นะทุกคนโอ้โหจังหวะนี้เรา ขึ้นมา 1,350 เลยนะทุกคนโอ้โหจาก110 บาทกำไรแบบ 1,200 อ่ะทุกคน เอาเรื่องจริงสาวถ้ำใครอยากเล่นนะที่เดียวกันกับม้าม่วงนะสาวถ้ำอ่ะก็ กดไปที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะทุกคนโอ้โหมาดีจริงสาวถ้ำช่วงนี้ ไม่เล่นไม่ได้แล้วนะทุกคนก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะที่เพิ่งเข้ามาดูก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับม้าม่วงด้วยนะทุกคนนะแล้วก็ถ้าใครอยากให้ม้าม่วงเล่นเกมอะไรให้ดูนะก็คอมเมนต์มาขอกันได้เลยนะทุกคนที่ด้านล่างใต้คลิปเลยนะ ก็พอแล้วนะทุกคนนะเราพกมา110ได้มา 1,300 ก็เหนาะๆแล้วอ่ะก็ คงพอแค่นี้ละเพื่อนๆก็เจอกันครับผมบ๊ายบาย